ช่วงยำใหญ่ IT News สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
สำหรับน้อง ๆ ที่กำลังสนใจในอาชีพโปรแกรมเมอร์หรือ Developer นะฮะ เมื่อก่อนนี้สัก 10 กว่าปีก่อนนะฮะ ภาษา programming มีเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรด้วย เพราะว่าเขียนฉันเรียนภาษานี้แล้ว แล้วสุดท้ายฉันจะเขียนอะไร แล้วออกมาเป็นอะไร แล้วฉันจะไปอยู่ในวงการไหน ฉันอยู่ในธุรกิจไหน ฉันเติบโตมา career path จะเป็นยังไง มันจะยังงงๆนะครับ แต่ว่าผ่านมา 10 กว่าปีนะฮะ ตอนนี้ภาษา programming ก็เรียกได้ว่าเติบโตมากขึ้น มีตัวอย่างมากขึ้น มีเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการเนี่ยได้ทำการกรุยทางในอนาคตไปมากขึ้น
อืม
ทำให้ตอนนี้สามารถ scope ลงมาได้แล้วว่า ถ้าคุณอยากจะเป็น Developer เพื่อพัฒนาสายนี้
อืม
เรียนภาษานี้แล้วกัน
แล้วเราแนะแนวกันในรายการนี้ก็ถือว่าจะได้ไปให้ถูกทางเพราะว่าหลาย
ถูกต้องครับ
ๆ ครั้งนี่ไปเลือกเรียนภาษาที่มันเอาแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีอนาคตแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณเสียเวลานะครับ
ครับผมมาดูกันเลยว่า 10 สุดยอดภาษา programming ที่คุณจะต้องมีติดตัวไว้มีอะไรกันบ้างนะฮะ ภาษาแรกครับภาษา Java เป็นภาษา programming ขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีความต้องการมากในหลาย ๆ บริษัทนะฮะเพราะว่าเป็นพื้นฐานสำหรับการเขียน Android Application เขียนด้วยภาษา Java นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากพัฒนาแอปบน Android ก็ข้อหนึ่งต้องมีภาษานี้ไว้ติดตัวไว้แล้ว แล้วรวมไปถึงถ้าเกิดมันเอาไว้พัฒนาพวกแอปพลิเคชันในโรงงานเฉพาะทางได้
อืม อืม
เพราะพวกในโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะเขาจะมี งานที่เอาไว้ควบคุมหุ่นยนต์ พวกนี้ก็ใช้ Java เขียนเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวนะขอถามนิดหนึ่งไอแอปบน Android ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมาจาก Java หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ Java ผสมกับอย่างอื่นครับ แล้วแต่
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าไปทำบนอะไรนะ Adobe Catalyst อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นมันเป็นพวก tool ช่วยในการประกอบร่างปุ่มต่างๆ แต่ว่าพอปุ่มกดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ่า
บางถ้าเกิดเป็นปุ่มง่ายๆแบบกดแล้วไป next page อะไรเงี้ยตัวโปรแกรมสามารถช่วยได้ แต่กดแล้วต้องไปดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาประมวลผลเพื่อเขียนกราฟในชีวิตประจำวันของคุณอะไรเงี้ย
ฮะ
อันนี้ต้องใช้โปรแกรมต้องใช้ภาษา Java ช่วยเขียนแล้ว
Java นะนี่ Java นี่ก็คือชวานั่นเองใช่ไหม
ครับผม เป็นกาแฟนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ
คือในโปรแกรมเมอร์สมัยนู้นเขียนโปรแกรมต้องใช้ต้องเนี้ยกาแฟอัดเข้าไป ไม่งั้นงานไม่เสร็จ
เขาเลยตั้งชื่อว่า Java เลย
ครับผมภาษาที่สองภาษา C ครับ เป็นภาษาโบราณโบราณตั้งแต่ปี 70 นะฮะ ซึ่งปัจจุบันแทบไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว แต่ว่าการที่ศึกษาภาษา C ไว้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ที่ว่ามันเป็นต้นกำเนิดของภาษา programming ในหลายอย่างนะครับ การฝึกหัดตรงนี้เนี่ยทำให้พอคุณเขียน C เป็นเนี่ยคุณจะสามารถเลี้ยวไปเขียนโปรแกรมภาษาอื่นได้ง่ายๆ เพราะว่าภาษาที่มันแตกหน่อมาจากภาษา C มีเยอะมาก
นี่
และทุกภาษาส่วนใหญ่ใช้ syntax หรือโครงสร้างการเขียนแบบเดียวกัน
อืม
ทำให้เมื่อคุณเข้าใจภาษา C คุณจะเข้าใจภาษาอื่นโดยปริยายครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้น อ่า
ภาษาที่ 3 ระดับ hyper hardcore ต้องหัดภาษานี้ครับ นั่นคือภาษา C++
อืม
C++ มันจะเป็นโครงสร้างภาษาที่แบบมีการเขียนที่ยากกว่า C ธรรมดา
อืม
ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกว่าฉันเขียน C++ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรวะ
อืม
มันคือ Mozilla Firefox มันคือโปรแกรม Winamp มันคือโปรแกรม Adobe ทั้งหมดเลยเนี่ยทุกตัวพวกนี้เป็นภาษา
อืม
C ทั้งนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับการทำซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันบนฝั่ง Windows คุณก็ต้องศึกษา C++ เอาไว้
อืม
รวมไปถึงการสร้างเกมด้วย เพราะเกมส่วนใหญ่ก็พัฒนาแล้วก็เล่นบนแพลตฟอร์ม
อืม
Windows ครับผม ดังนั้นถ้าใครอยากจะเป็นเกมเมอร์หัดภาษา C++ เอาไว้ครับ
นี่
ถัดมาครับ เป็นภาษาที่ Microsoft เขาช่วยกันดีไซน์ขึ้นมา นั่นคือเป็นภาษาชื่อ C Sharp C Sharp เป็นภาษาที่พัฒนาโดย Microsoft คือจุดเด่นคือมันเป็นโปรแกรมที่ใช้พัฒนาแอปพลิเคชันบน Windows ครับ
นี่
ใครพัฒนาโปรแกรมพวกโปรแกรมบัญชี โปรแกรมแอปพลิเคชันเล็กๆ น้อยๆอะไรบน Windows เนี่ยเขียนด้วย C Sharp จะมี library ในการดึงจุดต่างๆของ Windows พวก API ต่างๆของ Windows มาใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายที่สุดนะครับ
นี่
ถัดมาครับ Object C ครับ เห็นไหมทุกตัวมัน C หมดเลย C ภาษา C เป็น base หมด
นั่นน่ะสิ
Object C เนี่ยเป็นภาษาสำหรับ Microsoft ขออภัยครับ Object C เป็นภาษาสำหรับ Apple ก็คือทางฝั่ง C Sharp จะเป็น
อ่า
Microsoft Object C เนี่ยจะเขียนฝั่ง
อ่า
Apple ทั้งหมด
อ่ามันเรียก Objective C เปล่า
ดังนั้น ครับผมก็
ใช่ไหมเต็มเต็มอ่ะ
Objective C ใช่ แต่ว่าเขาเรียกว่า Object C กันก็ได้
ก็ได้อ่า
ทีนี้ใครอยากจะเขียนโปรแกรมลงบน iOS ลงบน Mac OS
อืม
จะต้องพัฒนาบนด้วยภาษานี้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในภาษาที่การันตีว่าเขียนมาแล้วไม่อดตาย
อืม
เพราะว่าแอปบน Mac กับบน iOS เนี่ยค่อนข้างจะขายได้
เยอะมากด้วย
เยอะมากนะครับผม
นะ
ภาษาที่ 6 ครับสำหรับนักพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน คุณจะต้องมีความรู้ภาษานี้อย่างพลาดไม่ได้เลยทีเดียว นั่นคือภาษา
นั่นคือ
PHP PHP เป็นภาษาสคริปต์แบบ ที่ใช้ในการพัฒนาวงการเว็บมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยครั้งแรกตอนทำ Facebook เนี่ยก็ใช้ภาษา PHP นะฮะ
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กไงคือโค้ดแต่ PHP ได้
เออ
พอ Facebook มันใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นต้องไปซื้อบริษัท
อืม
เขียนโปรแกรมเพื่อที่จะแปลงความเป็น PHP อันงอกง่อยของตัวเองเนี่ยเป็นของดีอ่ะ
อ่ะ อืม ใช่ก็จริงๆ PHP มันมีโครงสร้างที่สามารถเขียนเลี้ยวได้หลายแบบ
อืม
ก็คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็เป็นแฮกเกอร์เขาก็เหมือนกับจ้างแฮกเกอร์จำนวนมากมาช่วยกัน develop PHP เป็นเวอร์ชันของ Facebook เองอ่ะ ซึ่งผลงานของ PHP นะฮะมีหลายเว็บไซต์มาก WordPress ก็เป็นภาษา PHP
ครับ
Digg.com ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อดังก็เป็น PHP
นี่
Facebook ก็เป็น PHP รวมไปถึงเว็บไซต์ที่มันเป็นประเภท
นี่
CMS หรือ Content Management System เยอะแยะนะฮะ ก็เป็นภาษา PHP ทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเกิดใครทางอยากทำงานด้านสายเว็บ เขียน PHP เอาไว้ก็แน่นอนมีงานชัวร์ครับ
นี่นี่
ถัดมาเป็นภาษา Python นะฮะ เป็นภาษาที่ใช้กับพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ความเหมาะสมมันคือเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานตอบสนองประเภท mobile application ความเก่งมันคือว่ามันสามารถเขียนเพื่อจูนในการเชื่อมกับหลาย ๆ จุดเขาอย่างได้ง่ายดายมาก แล้วก็ มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงกิน resource ต่ำดังนั้นเนี่ยพวก mobile application ที่จะเขียนเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์จะใช้ภาษา Python ในการเชื่อม
อ๋อกิน resource ต่ำด้วย แต่ resource ที่ผมเพิ่งไปมาราคาสูงเหมือนกันนะฮะ
ฮะ ฮะ นั่นมันคนละ resource กัน
resource resource ออกเสียงให้ถูกด้วย resource ถูกไหม
ผมไม่ใช่อังกฤษไง resource
นี่ ว่ากันไป
ครับผมก็แอปพลิเคชันที่ใช้ภาษา Python ในการช่วยพัฒนานะครับ ก็คือ Instagram และ Pinterest นั่นเอง
นี่
ถัดมาครับภาษา Ruby เป็นภาษาที่ออกแบบมาให้เขียนง่ายๆนะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมเราจะไปเขียนเว็บไซต์ก็ได้ mobile application ก็ได้ คือหลังๆโปรแกรมตัวภาษา programming เนี่ยเขาจะพัฒนามาเพื่อตอบสนองทั้งเว็บและแอป เพราะว่ามีคนเอาเว็บไปทำแอป เอาแอปไปทำเว็บเหมือนกัน
อืม
เว็บไซต์ที่ใช้ภาษา Ruby ในการพัฒนาก็เป็นหนึ่งใน web deal ที่เว็บใหญ่มากเว็บหนึ่งของโลกนะครับ นั่นคือ Groupon นั่นเองครับ
นี่
อ่ะอันดับที่ 8 ครับคือ JavaScript ครับเป็นหนึ่งในภาษาที่เรียกได้ว่า ต้องติดตัวไว้ทุกคนเพราะว่า JavaScript จะถูกเอาไปใช้ในหลาย ๆ อย่างด้วยกัน เวลาเขียนแอปก็ต้องใช้ JavaScript เอามาผสมบ้าง เวลาเขียนเว็บก็ต้องใช้
นี่
JavaScript ผสมบ้าง ใครอยากเขียนพวกคำสั่งง่าย ๆ แบบ 4บรรทัดจบเพื่อให้ได้ผลอะไรบางอย่างออกมาเนี่ย
ฮะ
ใช้ภาษา JavaScript จะเร็วที่สุด
อืเป็นอย่างนั้น
ครับผมก็หัด JavaScript เอาไว้นะฮะ และสุดท้ายครับเป็นหนึ่งในภาษาที่ โปรแกรมเมอร์เขียนเนี่ยจะต้องเขียนเชื่อมกับฐานข้อมูลใช่ไหมจะต้องเรียนรู้ภาษา SQL ด้วย ก็
SQL นี่ก็เป็นฐานข้อมูลอ่ะ
ภาษาเรื่องฐานข้อมูลก็คือ programming มันจะแยกเป็นส่วนใหญ่จะแยกเป็นสองส่วน คือส่วนของการประมวลผลคือคิด
ฮะ
กับส่วนของการนำไปจัดเก็บแล้วการดึงออกมานั่นคือ Database คือฐานข้อมูล
อืมอืม
ก็คือเหมือนกับเอาเราเขียนคิดเสร็จแล้วคิดเสร็จเอาไปเก็บต้องเชื่อมด้วย SQL
อ่า
นะครับผม
นี่
ก็เนี่ยแหละ 10 ภาษาที่เรียกว่าถ้าคุณเรียนรู้ทั้ง 10 ภาษานี้ได้ครบ ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นก็ได้
แบ่งงานกันทำก็ได้ครับโปรแกรมเมอร์ไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นทุกภาษา
ก็ ครับผม เช่นถ้าอยากทำ Android ก็ Java
อ่า
JavaScript
อ่า
Ruby แล้วก็
อ่า
SQL
อ่า
อะไรถ้าอยากทำเกมบน Windows ก็เป็น C++
อ่า
อยากทำ
iOS
iOS ก็เป็น Objective C ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ซึ่ง iOS นี่ตลาด App Store นี่ถือว่ามีผู้ใช้ดาวน์โหลดแบบเสียตังค์เยอะนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าพอมันเป็นตลาดที่ทำเงินได้คนจำนวนมากกว่าก็เลยเข้าไปค้าขายฉะนั้นคุณอาจจะต้องไปหาทางเบียดสร้างที่ยืนของตัวเองให้ได้แล้วกัน
ใช่ฮะ แต่ถ้าเกิดคุณมีแอปที่เป็น service ดีๆ คุณติดโฆษณาแล้วมีคนใช้เยอะ คุณเก็บเงินจากโฆษณาก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกัน
คำถามสุดท้ายเลยคนทั่วไปที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับเขาชอบน้อยเนื้อต่ำใจว่าแหม ดูสิเรางานโปรแกรมเมอร์ก็เหมือนงานกรรมกร
เออ
ประชุมกัน10กว่าคนแต่สุดท้ายคนที่ทำแกไงล่ะ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่จะต้องเอาทุกอย่างที่ประชุมกันไปเนี่ยไปสร้างเป็นเนื้องานออกมา
ครับผม ก็เดี๋ยวนี้วงการโปรแกรมเมอร์มีการพัฒนาไปเยอะมาก ก็เดี๋ยวนี้เวลาทำงานก็จะมีเหมือนกับเป็น project manager เป็นคนรับ brief มา แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ project manager พอรับงานจากลูกค้ามาเสร็จก็จะทำการแตกโมดูลของแอปพลิเคชันหรือสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็นส่วนๆ แล้วก็ดูว่าส่วนนี้ใครน่าจะเขียนได้ ส่วนนี้ใครน่าจะเขียนได้โปรแกรมเมอร์ก็รับเฉพาะเป็นโมดูลไป ก็ทำให้แบบว่าไม่ใช่แบบว่าหืดขึ้นคอเขียนตั้งแต่ศูนย์ยันร้อยแต่คนเดียวเหมือนเก่าอีกต่อไปละ
แล้วถ้าคุณมีภาวะผู้นำพอคุณจะสามารถที่จะ ไปสร้างเป็นธุรกิจตัวเองไง
ใช่เป็น
นะแล้วก็
software house ก็ได้
สร้างงานสร้างเงินออกมาได้มากมาย ผมมองว่าโปรแกรมเมอร์จริงๆไม่ใช่กรรมกร เป็นพ่อมดนะครับ
ใช่ครับ
เสกแนวความคิดผ่านนิ้วออกมาจนกลายเป็น coding โปรแกรมอ่ะ
ตอนนี้ในสายงานฝั่งไอทีครับ Developer เป็นอาชีพที่มีอันดับเงินเดือนสูงสุดที่ต่างประเทศ ในฝั่งไทยกำลังขึ้นมาแล้ว
อ่า อ่า
ก็เรียกว่าน้องๆที่กำลังศึกษาความรู้นะฮะ มาเป็น Developer ตอนนี้เรียกว่ากำลังจังหวะทองสุดแล้วครับ
นะฮะเพราะว่าคนประเทศเราเยอะแต่คนเก่งมีน้อย
ใช่ครับ
ขอเพียงคุณเก่งบ้างนิดหน่อยคุณโดดเด่นเลยครับ ประเทศไทยเรานี่
ครับผม